มาดูกันค่ะ ถ้าหากเส้นใจไปตกร่องระหว่างเส้นนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ จะเป็นคนยังไงนะคะ หากเส้นใจไปตกร่องระหว่าง นิ้วชี้กับนิ้วกลาง จะเป็นคนที่เก็บเงินสดไม่ได้ เก็บเงินสดไม่อยู่นะคะ จะต้องเก็บเป็นทรัพย์สินนะคะ หรืออสังหาริมทรัพย์ เท่านั้นนะคะถึงจะดี หรือจะเก็บเป็นสิ่งของที่มีค่านะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่จะเก็บเงินสดไม่อยู่นะคะ ถ้าหากเส้นใจนะคะ ไปตกร่องอยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ ก็ จะเป็นคนที่ รักใครนะคะ ก็จะรักจนหลงเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ดัง ดังนั้นต้องให้รักใครพอประมาณนะคะ ให้รักแบบมีสตินะคะ เพราะถ้าหากรักแบบไม่มีสติก็ อาจจะทำให้ผิดหวังกับความรักได้นะคะ ดังนั้นนะคะ แม่หมออ้อยนะคะ ก็มีวิธีแก้ไขนะคะ เส้นลายมือแบบนี้นะคะ โดยการเติมสี่เหลี่ยมนะคะ โดยการเติมสี่เหลี่ยมช่วยนะคะ โดยการเติมสี่เหลี่ยมช่วยนะคะ เพื่อ เป็นการ ปกป้องคุ้มครองนะคะ แล้วก็ไม่ให้การเงิน ของลูกดวงนะคะ รั่วไหลนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ